โตซอรัส ซึ่งคาชาแปลว่าฟัน โลดอนแปลว่า ฉลาม และซอรัสแปลว่า กิ้งก่า ซึ่ง มี damage อยู่ที่หรือมี damage หลักเป็นอยู่ที่280หน่วย280หน่วยถือว่าเยอะนะ ก็ตามเดิม ท่าแรกการกัด หนึ่งเลย การกัด สอง มันกินไม่ได้แท้เฮ้ยเอาไปไกลๆดิ กินไม่ได้ สองคำราม สองคำราม สามวิ่ง ไม่ต้องสนใจพวกนี้หรอกวิ่งอย่างเดียว แต่ไม่วิ่งเลย ดูความเร็ว ใช้ได้ แต่อ่อนแอกว่าไอ้พวกนั้นมากกว่าเยอะ ห้า สี่ คำรามสอง ห้า ท้าทาย หก นอนเอ้ยนั่ง หก นอน เป็นไง ก็นึกว่า หนูตาย มาตัวต่อไปเลย เดี๋ยวเนี่ยลืม texture ที่ราบ แม่น้ำ ทะเลทราย ซาเวจ ไม่ดิ ของ 4.0 นะ มีหลายแบบเลยผมเอาแบบนี้ก่อน ก็มีประมาณนี้แหละ ข้ามเลย กิกาโนโตซอรัส หน้าตาประมาณนี้เลยโคตรเท่ ก็เดี๋ยวลองกัดตัวอื่น ดู หนึ่งกัด โคตรเร็ว สอง เป็นมิตร แล้วมันไม่ได้เมนูแบบนี้มาก็ไม่รู้ แล้วเนื้อก็มองไม่เห็น กินไม่ได้อีก 2ข้าวหลาม โหโคตรเท่ เท่จัด 3 4อันนี้4แจ้งเตือน 5ท้าทาย แต่เราให้มันเป็นแบบนี้ก่อน 6นั่งสถานที่ว่างเลย 6พักผ่อนหรือนั่ง คุ้นๆนะ เหมือนในอะไรสักอย่าง 7แต่อันนี้มันเป็นแบบไม่จำกัด แล้วก็เห็นใครสักคนอยู่ตรงนั้นน่ะ ซึ่งน่าจะเถื่อนพอตัวเลย แล้ววิ่งไม่ได้ด้วย เริ่มล่าคอยาวเลย ก็นอน ก็ไม่ต่างจากตัวอื่นเลย ไม่ต้องพูดถึงมันหรอก เริ่มล่าเลยไหมหรือถอยก่อน ถอยก่อนก็ได้ วิ่งก็ได้ สุดท้ายนอน แบบนี้เลย ก็ ประมาณนี้แหละครับ อ๋อ texture เทือกเขา ใส่อยู่นี่ ลืมไป ป่า โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้ skill อีก skill หนึ่ง โคตรร้อนเลย ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ